สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Asiimov Studio กับผมฟงชนาธิปชิระธนุสรณ์ครับ ท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่ชื่นชอบการถ่ายวิดีโอหรือ footage ต่าง ๆ นะครับ ก็ต้องใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอกันทั้งนั้นนะครับ เพื่อที่จะนำ footage ต่าง ๆ มารวมกันใส่เอฟเฟกต์เพื่อทำให้งานออกมาดูสวยงามนะครับ ในวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำโปรแกรมตัดต่อวิดีโอสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากจะตัดต่อวิดีโอนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เครื่อง Mac ก่อนเลยดีกว่านะครับ ถ้าสมมุติคุณยังไม่มีพื้นฐานด้านการตัดต่อวิดีโอเลยนะครับ ผมแนะนำโปรแกรม iMovie ครับ โปรแกรม iMovie เป็นโปรแกรมฟรีด้วยนะครับที่จะแถมมากับเครื่องเวลาเราซื้อ Mac มานะครับ โปรแกรม iMovie นะครับก็จะทำให้การตัดต่อของคุณนะครับ ง่ายขึ้นเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมี template ต่างๆมาให้อยู่แล้วครับ เพียงแค่ใส่วิดีโอของคุณลงไปนะครับ ก็จะทำให้งานออกมาดูดีแล้ว หรือว่าคุณอยากจะตัดต่อแบบปกติก็ได้นะครับ ก็เอางานมาแปะแปะแปะแล้วก็ตัดเวลาที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ใส่เพลงลงไปนะครับ ก็ iMovie ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้ได้อยู่นะครับสำหรับมือใหม่ครับ ผมก็ใช้โปรแกรมนี้นะครับประมาณ 20% ของคลิปในช่องของผม ผมใช้โปรแกรม iMovie ตัดต่อนะครับ ต่อมาครับถ้าคุณใช้ Mac และคุณมีพื้นฐานการตัดต่อวิดีโออยู่แล้วครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม Final Cut Pro X นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้ครับจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทนะครับ และสามารถใช้ได้ 5 เครื่องนะครับ ต่อการซื้อ 1 ครั้งนะครับ โปรแกรมนี้ครับจะเป็นโปรแกรมที่จะใช้ยากขึ้นใช้ยากกว่า iMovie นะครับ แต่ว่าจะได้ผลงานที่ออกมาดูดีกว่า iMovie นะครับ อย่างเช่นเราสามารถใส่เอฟเฟกต์ได้เยอะกว่า ใส่ transition มีมากกว่านะครับ และเรายังสามารถเอา text นะครับไปวางที่ไหนก็ได้ที่เราต้องการครับ ถ้าเป็น iMovie เราสามารถวางได้แค่จุดที่เขากำหนดมาเท่านั้นนะครับ 80% ของคลิปใน channel ของผมครับ ผมก็ใช้โปรแกรม Final Cut ตัดมาตลอดเลยครับ ต่อไปนะครับก็คือโปรแกรมที่เราสามารถใช้ได้ทั้ง Mac และ Windows นะครับนั่นคือ Adobe Premiere Pro นะครับ โดยโปรแกรมนี้ครับจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 600 บาทนะครับ ต่อเดือนนะครับ หรือถ้าจ่าย 1,500 ต่อเดือนนะครับ ก็จะได้ทุกโปรแกรมของ Adobe เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Photoshop Lightroom Illustrator After Effects อะไรพวกนี้นะครับ โปรแกรมนี้ครับก็คล้ายๆเป็นโปรแกรม Final Cut Pro ที่ใช้ใน Windows ได้นะครับ แต่โปรแกรมนี้ครับจะใช้ยากกว่า Final Cut Pro นะครับ ส่วนคอมพิวเตอร์ของคุณครับก็ต้องมีสเปคสูงหน่อยนะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้จะกินสเปคเยอะอยู่นะครับ ถ้าคุณมีพื้นฐานการตัดต่ออยู่แล้ว แล้วคุณใช้ Windows หรือ Mac นะครับ คุณก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้นะครับ และสุดท้ายครับถ้าคุณต้องการจะใช้ programตัดต่อง่ายๆใน Windows ครับและฟรีนะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้โปรแกรม Movie Maker ครับ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ง่ายมาก แต่ว่างานออกมาก็จะไม่ดีเท่าพวก Premiere ครับ เป็นโปรแกรมฟรีที่ติดมาอยู่แล้วในเครื่องของคุณนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับโปรแกรมตัดต่อวิดีโอต่างๆนะครับ ถ้าท่านใดกำลังมองหาโปรแกรมตัดต่อวิดีโออยู่แล้วก็มาดูคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังว่าคุณจะเจอโปรแกรมตัดต่อที่เหมาะกับตัวคุณนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดแชร์เพื่อแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณดูนะครับ และกด subscribe นะครับเพื่อติดตามช anel ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ